120 ปอนด์นะครับมวยคู่นี้
นี่นะครับฝ่ายแดงก็คือโนบิตะนะครับบาทุ่งสงเขาหลวง น้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนะครับป.อัมพลนครอุบล ฝ่ายแดงนี่โนบิตะนะครับรายนี้3ไฟหลังชนะศิลธรรมชนะเจริญยศ แล้วก็ครั้งล่าสุดก็ชนะเจริญยศอีกครั้งหนึ่งน้ำเงินนะครับรุ่งเรืองเล็กรายนี้ชนะเพชรภูผาแพ้สิงห์เอกมัย แล้วก็ครั้งล่าสุดชนะน็อกโยธินนะครับชชัยวัฒน์ ไฮเวย์ในยก ที่5นะครับ พูดถึงว่าในน้ำหนักนี้นะครับในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์เนี่ย ไม่มีใครเกินนะสมรักคำสิงห์อย่างนี้แล้วก็ยอดมวยก็คือสามารถพยัคฆ์อรุณหรือว่าก้องธรณีอย่างนี้นะยอดมวยทั้งนั้นนะ แล้วก็มีทั้งแก่นศักดิ์สอเพลินจิต พันมงคลหอมหาชัยเด็ดดวงประพงสว่างชาญเดชเวรพลอย่างนี้พระหัตถ์โล่เงินเสมอสิงห์เทียนฮิรันนะครับลำน้ำมูลสอสุมาลี นะหรือจะเป็นฉมวกเพชรนี่ยอดมวยเลยนะแชมป์7รุ่น9เส้น แล้วก็สำราญศักดิ์เมืองสุรินทร์เขาหาสอสุภาวันแล้วก็มีทั้งดอกไม้ป่าแล้วก็บุญหลายสอธินิกุลนะครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธงชัยทองเสวกให้คะแนน3ท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธีรวุฒิศรีละครและอารันนุชกลางครับ
นี่ครับเดินทางมาถึงคู่สำคัญอีกหนึ่งคู่ครับรองคู่เอกของเราครับฝ่ายแดงโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงฝ่ายน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลครับ นี่ครับฝ่ายแดงก็มีอดีตมวยดังแล้วครับยอดทวนทอง เพชรยินดีอาคาเดมี่ครับขึ้นไปถอดมงคลให้ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินก็ครูอุทิศครับ ขึ้นไปถอดมงคลให้นะครับ นี่ครับดูประวัติของทั้งคู่ครับ ฝ่ายแดงครับโนบิตะบาสทุ่งเขาหลวงนะครับนายสันติภาพสิทธิสอนนะครับ27 ปีจาก101บ้านเดียวกันกับยอดทวนทองเพชรยินดีอาคาเดมี่ครับ ยอดทวนทองขึ้นไปถอดมงคลให้ครับหัวหน้าคณะผู้จัดการครับเสี่ยบาสทุ่งเขาหลวงนะครับแล้วก็มีครูนิติกร ให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย มวยบาสทุ่งเขาหลวงแล้วก็นักชกในดวงใจนี่โอ้ยชอบยอดมวย2คนเลยครับทั้งพี่แสนชัยแล้วก็พี่บัวขาวครับนี่พี่แสนชัยกับพี่บัวขาวเป็นไอดอลของโนบิตะเขาครับ50 ครั้งชนะ30แล้วก็แพ้20 ครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับรุ่งเรืองเล็กปออัมพลนครอุบลครับนายพงพิษสิงแก้ว18 ปีจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการนายแพทย์วีรชนครับแล้วก็มีปออัมพลนครอุบลครับให้การสนับสนุนปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยจ่าติ๊กอุบลครับ 90 ครั้งชนะ 75 แล้วก็แพ้ 15 ครั้งครับ
เอาละครับมวยคู่นี้นะครับถือว่าโคจรมาชกกันถูกที่แล้วครับสดต่อสดด้วยกันนะครับโนบิตะนั้นก็อย่างที่บอกนะครับแรงทุกลูกนะครับเตะขาต่อยหมัดหนักแรงรุ่งเรืองเล็กก็อาวุธมวยนี่ก็ครบเครื่องนะครับมีหมัดมีศอกแล้วก็อาวุธแรงด้วยนะครับใครพลาดก่อนเท่านั้นแหละครับโอกาสนับน็อกนี่ก็น่าจะมีให้เห็นเหมือนกันแหละครับมวยคู่นี้
มาดูกันนะครับว่าน็อกหรือไม่น็อก นี่แหละครับ True4U นะครับมวยมันวันศุกร์นะครับ ประธานบริษัทพิกดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับเสี่ยเนานะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์แล้วก็ในเรื่องคู่มวยต่างๆนะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับ ณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องคู่มวยเนี่ยชอบคู่ไหนยังไงส่งมาจัดให้เลยดูดีดูดีนี่ไม่ต้องห่วงน้ำหนักไล่เลี่ยกันแล้วนี่ไม่ได้คีกันนี่ประกบให้เลยนะครับฟอร์มไล่เลี่ยกันแล้วก็ที่ปรึกษาด้วยนะครับคุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนนะครับก็คือท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับมาดูยกแรกนะครับฝ่ายแดงก็คือโนบิตะน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก โนบิตะนี่นะมวยไทยนะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะอ้าว มาลุ้นเลยนะครับน็อกหรือไม่เอาซ้ายไปโนบิตะเอา มาขวามึง 1-2 ไปรุ่งเรืองเล็กนี่คนนั้นไม่ใช่ลูกพระบาทนะ รุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงเลยตัวนั้นเนี่ยจับคอนี่ฝาไม่ผ่าไม่ปล่อยนี่ลูกศิษย์เฮียน้อยแต่วันนี้นะครับรุ่งเรืองเล็กอีกคนหนึ่งอ้าวต้องลุ้นกันต่อ
เดี๋ยวต้องดูเลยครับ แล้วก็เรียนแจ้งนะครับสัปดาห์หน้านี่แฟนๆนี่รับชมจุใจเลยครับวันพุธครับวันพุธที่ 7 มิถุนายนครับโปรแกรมมวยสากลนะครับศึก CPF มวยมันสนั่นโลกครับคู่เอกครับเพชร CPF นะครับป้องกันแชมป์ WBC เอเชียในรุ่นแบนตัมเวทนะครับกับคู่ท้าชิงชาวจีนครับ สัปดาห์หน้ารับชมมวยกันตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันศุกร์เลยครับมีมวยสากลนะครับพุธที่ 7 มิถุนายนครับ True4U ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับจากเวทีมวยนานาชาติรังสิตดูเพชร CPF ป้องกันแชมป์ WBC เอเชียกับผู้ท้าชิงชาวจีนครับพุธที่ 7 นะครับสัปดาห์หน้าตอนนี้หมดยกแรกพักกันแป๊บเดียวครับ ที่เกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทด้วยกันครับต้องขอบคุณนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุชชงครับคนรักศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมแล้ววันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
ออกมาเดินขยับเบียดเข้าหาตามสไตล์แล้วนะครับโนบิตะเตะขาต่อยหมัดแรงนะครับแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กนี่ก็ประเภทรุนแรงเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งหมัดแล้วก็ดักบวกด้วยไม่กลัวนะครับไม่มีตกใจเลยครับรุ่นนี้สู้กันใกล้ๆนะครับแลกกันเจ็บๆครับ
อ้าวฝ่ายแดงโนบิตะนะไม่ใช่ญี่ปุ่นนะจาก101น้ำเงินอ้าวรุ่งเรืองเล็ก มารุ่งเรืองเล็กมาพูดถึงว่ารุ่งเรืองเล็กลูกพระบาทเนี่ยโอ้โหตัวนั้นของเฮียน้อยโอ้โหแชมป์ในน้ำหนัก114 15เนี่ยโอ้โห เก่งเก่งเลยอ่ะวันนี้มาดูนะครับรุ่งเรืองเล็กนี่อีกคนหนึ่งน้ำเงินฝ่ายแดงโนบิตะชกกันในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์อ้าว ในรุ่นนี้นี่ยอดมวยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นก้องธรณีสามารถฉมวกเพชร ดังๆทั้งสิ้นเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แก่นศักดิ์ก็ได้ทราบไปแล้วแต่ละคนแต่ละคนเอามาดูมาฝ่ายแดงนะครับโนบิตะน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก มาจัดได้เสียเลยให้แฟนได้ลุ้นเอ้าฮุกซ้ายมาต่อยขวาไปขวาไปลงดานอีกทีนึง
โอ้ยดูครับมาหนักแรงหนักแรงด้วยกันทั้งคู่ มาดู วงในไม่ถนัดครับกรรมการธงชัยแกะแยกออกมาก่อนครับกลางเวทีติดไปเดี๋ยวดูของใครโดนก่อนขยับขยับสืบเข้าไป สืบลึกๆเขี่ยขาหน้าไปก่อนครับ
เรียกว่าขยับไปเรื่อยนะครับโนบิตะนี่เวลามาเป็นชุดนะครับเตะขาต่อยหมัดดูครับโอ้รุ่งเรืองเล็กก็ดักบวกอาศัยรูปร่างนะครับดูว่าจะได้ลอยกว่าวงในนี่ก็ต้องฟัดเอาไว้ก่อนเตะขาอีกแล้วนะครับโนบิตะขยับเข้าไปรุ่งเรืองเล็กก็เจาะยางคืนเหมือนกันออกอาวุธทันกันเลยนะครับมวยคู่นี้อาวุธแรงนะครับใครจะพลาดก่อนเท่านั้นแหละครับ
อ้าวไฟแดงโนบิตะน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก โนบิตะแม่จะสั้นกว่านิดนึงอ้าว รุ่งเรืองเล็กน้ำเงินนะ โนบิตะขยับไปขวาเจอขวา นี่คุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ในนามของโตโยต้าเคมอเตอร์ดู อ้าวน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กต้องเก่งนะไม่เก่งไม่ได้นะชื่อรุ่งเรืองเล็กไม่ได้นะอ้าวโนบิตะแดงอ้าวเข้าแล้วรุ่งเรืองเล็กขยับอีกปลายยกปลายยก อ้าวรุ่งเรืองเล็กน้ำเงินเขี่ยมาขวาลงโอ้โหลูกนี้สวยนะครับของโนบิตะ แม่อย่ารอนะอย่ารอเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันนะรุ่งเรืองเล็กอ้าว น้ำเงินนะรุ่งเรืองเล็กฝ่ายแดงโนบิตะ อ้าวขยับไปอีก อ้าวขยับอ้าวหมดยกที่สอง
ซันเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่คุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับบริษัททวินสเปเชียลจำกัดแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์21โชว์รูม19ศูนย์บริการครับโทรไปที่02 662 6555จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกนี้นี่น่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับรุ่งเรืองเล็กนี่เดินขยับเดินเบียดเข้าหาเลยนะครับอาศัยรูปร่างนะครับโอ้โหพยายามจะเบียดจะปล้ำในโนบิตะวงในก็คอยไล่แขนกดแขนเอาไว้เตี้ยกว่าก็จริงนะครับโอ้โหแต่จังหวะแทงโต้คืนนี้ก็หนักๆเนื้อๆเหมือนกันนะครับโนบิตะดูนะครับฝ่ายน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กทีมงานบอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวครับ
อ้าวขยับไปเรื่อยเอาขวาไปรุ่งเรืองเล็กโอ้โนบิตะต่อยมาล็อกไว้ไล่แขนกระชากมากระชากมากอันหนึ่งดอกมาดีนะหัวไม่ขมำนะครับฝ่ายแดงโนบิตะนะครับบาทุ่งเขาหลวงน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนะครับปออัมพลนครอุบลอ้าวขยับมาขยับมาเอาขวาไป รุ่งเรืองเล็กอ้าวโนบิตะหมัดสิครับหมัดสิอ้าวแหม ยังดูดีเลยนะครับขวาล่างมาแหม่หลุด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 อ้าวน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กขยับอีกชื่อรุ่งเรืองเล็กนี่ต้องเก่งนะอ้าวขวาไปโนบิตะ อย่ารอ อย่าป้องกันเยอะอย่าป้องกันเยอะเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเอาขวาล่างอีกทีหนึ่งโนบิตะรุ่งเรืองขยับมาขวาจับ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 ปังเข้าไป ล็อกเทกระจาดเลย
จบสวยครับ รุ่งเรืองเล็ก แต่ว่าเจ้าโนบิตะไฟแดงรุ่นพี่ครับ ขู่น้องครับขู่น้องแต่น้องดูว่าไม่ได้เกรงกลัวศักดิ์ศรีรุ่นพี่ครับ โอ้ยโอ้ยแต่เมื่อกี้โดนจิ้มลำตัวมีชะงักนิดนึงครับรุ่งเรืองเล็ก
ดูว่าโดนเบียดเข้าไปหนักๆนี่ทำท่าจะหยุดเหมือนกันนะครับรุ่งเรืองเล็กโนบิตะนี่ขู่เลยนะครับค่อยๆขยับออกเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับมีลำตัวบ้างเตะเจาะยางบ้างโอ้โหดูช้าไปเลยแล้วครับรุ่งเรืองเล็ก
เอาโนบิตะตะเอา ดุแล้วดุแล้วดุแล้วโนบิตะแดงน้ำเงินรุ่งเอ้าต่อย1 2โอ้ยมาคัดมานี่น่ากลัวน่ากลัวอย่าหน้าลอยไปลำตัดแม่ประยูนไม่ได้นะเดี๋ยวลงนะเดี๋ยวลงนะเอาอย่าจุกนะเอ๊ะทำท่าอย่าจุกนะฟันไปอีกเอ๊ะรุ่งเรืองเล็ก อย่าถอดใจนะอย่าถอดนะยกสามมาต่อยพุงไปทีหนึ่งโนบิตะขวาไปเสียบไปเสียบไปขวางแล้วเสียบอีกโอ้ยโอ้โหขวางโอ้โหโอ้โอ้ไปเลยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับโดนโอ้โหชุดใหญ่เลยอ่ะหน้าตาจะแตกด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับรุ่งเรืองเล็กอ้าวโดนนับไปแล้วอ้าว มาดูอีก ยก3นะครับดูทีท่าทำท่าจะไม่ไหวแล้วมึงทำท่าจะแย่แล้วนะครับรุ่งอ้าวโดนกระซวกอีกทีหนึ่งกรรมการเห็นอาการไม่ดีนะครับก็เลยชูมือให้โนบิตะนะครับบาทุ่งเขาหลวงเป็นฝ่ายชนะรุ่งเรืองเล็กนะครับป.อัมพลนครอุบลในยกที่3แม่ชนะแบบงดงามเลยอ่ะโอ้ดูแล้วยังไม่เหนื่อยเลยนะครับโนบิตะ มาดูดิชุดนี้ชุดใหญ่เลยทีเดียวเดี๋ยวขอภาพมาอีกทีนึง